โอ้พระเจ้าจอร์จมันยอดมาก
ในคลิปนี้นะครับมีความพิเศษนะครับ ผมไปหา เมล็ดพันธุ์มาได้นะครับ เป็นเมล็ดพันธุ์คะน้ายักษ์ต้นใหญ่ๆนะครับ ได้มา 10 ชุดจะแจกให้สมาชิกของเรานะครับ ผมจะแจกในเพจนะฮะเพจ Farming Thailand เพาะปลูกประเทศไทยนี่แหละใน Facebook เพราะว่า ผมเคยแจกใน YouTube แล้วมันค่อนข้างจะยุ่งยากนะครับ การเล่นเกมการตั้งกติกาเพื่อแจกให้สำหรับคนที่อยากได้เนี่ยมันยากเดี๋ยวไปดูก่อนว่ามันยากยังไงนะครับ ไปเลยครับ
นะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ กรอบมากนะครับ กรอบแบบ หวานด้วยนะครับ ผมตั้มเจ้าของช่องฟาร์มสุขปลูกอินทรีย์นะครับ ปุ๋ยดีดินดี พืชพันธุ์ดี ผักต้องดีนะครับ ผมสามารถที่จะ ปลูกพืชโดยที่ไม่ต้องพึ่งสารเคมีใดๆทั้งสิ้นเลยนะครับ นี่นะครับ คะน้ายักษ์ของผมเนี่ยครับ น่าจะต้นนี้ก็น่าจะร่วมโลนะครับ ดูใบนะครับ ใหญ่ นะครับ นี่ตัดแต่โคนนะครับ
จากที่เห็นในคลิปนั้นนะครับ ก็จะเป็น ของพี่ตั้มฟาร์มสุขปลูกอินทรีย์นะครับ เป็นคนปลูกนะครับ ปลูกด้วยระบบอินทรีย์นะครับ ปลายเดือนนะครับ เมษายนนี้นะครับ หรือว่าจบเนี่ย การปลูกเมลอนรอบนี้เก็บเกี่ยวเสร็จ ผมก็จะย้ายนะครับ ไปปลูกผักนะฮะแล้วก็ปลูกเมล่อนแตงโมลอยฟ้าในระบบอินทรีย์นะครับ กับพี่ตั้มนะฮะก็คือปกติผมก็จะปลูกโดยการไม่ใช้ยานะครับ ต่างๆอยู่แล้วนะครับ แต่ว่าผมก็ใช้น้ำหมักนะฮะแล้วก็ปุ๋ยเกล็ดปุ๋ยเม็ดร่วมด้วยในการปลูกพืชของผมนะครับ แต่ผมจะ ใช้แค่น้ำหมักของเฮียตั้มเพราะเฮียตั้มน่ะสะสมน้ำหมักไว้เยอะนะครับ แล้วก็จะปลูกแบบอินทรีย์ 100% นะครับ ก็จะมีการ ถ่ายคลิปนะฮะให้ดูไม่ว่าจะเป็นผักแล้วก็แตงโมเมล่อนเหมือนเดิมนะครับ แต่จะมันมากขึ้นเพราะผมจะไปอยู่ตรงนู้นนอนนะครับตื่นขึ้นมาก็อยู่กับสวนผัก นอนก็อยู่กับสวนผักนะครับ มันก็จะเป็นอะไรที่ ชัดเจนมากขึ้นนะครับ ปัญหาผมตอนนี้ก็คือมีพื้นที่ปลูกน้อยนะครับ แต่ตรงนั้นก็คือมีพื้นที่ไม่จำกัดนะครับ สำหรับใครนะครับที่ต้องการเมล็ดพันธุ์ ผักคะน้าเด้อพี่น้องเด้อก็ การแจกนะฮะที่แรกผมจะแจกในช่อง YouTube ของเรามันยากนะครับ ในการแจกเผื่อมีคนสนใจเยอะอะไรเยอะ เกินจำนวนจำกัดที่ผมได้มาแค่10 ชุด ชุดละ10 20 เมล็ดนะฮะชุดละ20 เมล็ดก็คือได้มา200 เมล็ดนะฮะแต่ผมก็จะเอาจากต้นใหญ่เลยนะครับต้องบอกก่อนว่าพื้นเพที่แรกเนี่ยไม่ได้ว่าเป็นพันธุ์คะน้ายักษ์อะไรก็จะเป็นพันธุ์คะน้าทั่วไป แต่ปลูกแบบอินทรีย์นะฮะถึงได้ใหญ่ขนาดนั้นนะครับ ผมก็จะเอาจากต้นใหญ่ๆนี่แหละมาแจกพี่น้องนะครับ เพราะว่า ผมว่าทุกคนน่ะ หลายคนเลยนะครับ ถ้าที่อยากได้นะครับ ก็ไปกดที่ Facebook นะครับ ช่องเพจ ไม่ใช่ช่องเป็นแฟนเพจของเรานะครับ ก็คือ Farming Thailand นะครับ ผมเพิ่งไปทำมาแล้วก็ มีคนถูกใจประมาณ200 คนแล้วล่ะประมาณราวๆนี้นะฮะถ้าใครอยากได้ก็เข้าไปกดที่นั่นแล้วก็ ถ้ามีคนต้องการไม่เยอะนะครับ ประมาณ10ชุดพอดีผมก็แจกไปเลยนะครับใครอยากได้ผมก็ส่งถึงบ้านฟรีไปเลยนะฮะแต่ว่าถ้ามันเกินนะครับเดี๋ยวผมไปคิดมาว่าเซตจังใดให้แบบอาจจะใช้ความเร็วนะฮะหรือว่า คนที่อยากได้จริงๆนะฮะ ถ้าแจกในเนี้ยเวลาส่งที่อยู่เนี่ย มันไม่เหมาะสมนะฮะก็ผมก็เลย โอเคมันจะง่ายต่อการที่จะแจกเมล็ดพันธุ์แล้วก็ส่งที่อยู่นะครับ โอเคครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็จะมีการสื่อสารแบบนี้นะฮะถ้าใครอยากได้ก็อย่าลืมไปกดที่ช่อง Farming Thailand วงเล็บเพาะปลูกประเทศไทยนะฮะในเพจนะครับ Facebook ส่วนนี้ที่เห็นนะฮะก็เป็นต้นสลัดนะครับจริงๆปลูกไว้ นะครับหลายต้นอยู่เหมือนกันแต่อันนี้ยกตัวอย่างนะครับแล้วก็ผักบุ้งจีนนะครับ ก็สลัดอันนี้ก็จะเป็นแรดิชนะครับ อันนี้ก็จะเป็นผักต่างๆพี่น้องแครอทนะครับตอนนี้ยังไม่เติบใหญ่อันนี้ผักอีตูก็จะค่อยมาดูกันอีกทีเดี๋ยวครับเด้อ ส่วนตรงนี้มาดูเมล่อนแต่ละสายพันธุ์ก่อนนะครับสายพันธุ์แรกที่จะพามาชมก็คือจะเป็น กาเลียนะครับสังเกตใบจะไม่ใหญ่มากนะครับแต่ใบก็ถือว่าสุขภาพดีนะครับพี่น้องเด้อ อันนี้ผมก็ทำการนะครับย้ายให้เขาห่างมากขึ้นเพราะว่าผมจะมีการปลูกผักนะครับให้กับพี่น้องที่เขาสนใจนะครับแล้วก็หลายคนยังปลูกไม่เป็นเนี่ยพอดีผมปลูกได้นะครับผมก็จะแชร์ความรู้นะฮะ โอเคสำหรับเมล่อนนะครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12ผมจะก็เอาข้อที่มันสูงขึ้นนะครับส่วนต้นนี้ก็ประมาณนี้ นะฮะก็จะอยู่ประมาณนี้ ส่วนแถวนี้นะครับจะเป็นเมล่อนอินทรีย์นะครับคือผมจะไม่ให้ปุ๋ยนะครับก็จะให้แค่น้ำหมักนะครับเพื่อเป็นการทดลองนะครับ ส่วนตรงนี้จะเป็นองุ่นนะครับ ก็คือซื้อมาใหม่พี่น้องก็คือผมไม่มีที่ปลูกอันนี้ผมยังไม่รู้เลยผมจะปลูกยังไงแต่ผมแก้ปัญหาด้วยกัน เอา ให้มันอยู่ได้นานๆแน่นอนแหละถ้าจะใส่แบบ ขนาดนี้นะฮะ ก็คือ ก็มีต้นที่ผมมาให้เขานะครับก็เจริญเติบโตโอเคเลยแต่ว่าใบเขาจะพุนๆหน่อยแต่ว่าตอนนี้เลื้อยไปไกลแล้วแต่ว่า ถ้ามีใครอยากชมก็จะไป ตามไปดูให้นะฮะ ก็อยู่ที่หมู่บ้านผมที่นึงแล้วก็อุดรให้พี่ไปปลูกที่อุดรส่วนบางต้นผมไปปลูกไว้ข้างนอกนะฮะโดน แมงจีนนนะฮะ พุนเลยครับปกติแมงจีนนเนี่ยแถวบ้านผมมันจะมากินกับ พวกต้น บักขามนะครับใบบักขามสงสัยมันเห็นใบองุ่นเนาะ โอ้เปรี้ยวกำลังดีมันบ่เปรี้ยวหลายเด้ใบองุ่นแซ่บแฮงพี่น้องพุ้นแล้วก็แตกยอดมาใหม่แล้วก็พุนอีกผมก็เลยไม่ใช้ยาผมเป็นคนไม่ใช้ยาฆ่าแมลงไม่ใช้ยาฆ่าเชื้อราอยู่แล้วนะครับความตั้งใจของผมก็จะเป็นแบบนี้อยู่แล้วก็คือโอเคก็เลยปล่อยไปนะฮะผมเลยสรุปได้ว่าผมก็ควรจะปลูกในมุงถ้าผมจะไม่ใช้ยานะฮะส่วนผักอย่างเงี้ยจริงๆผมอยากไปปลูกด้านนอกนะครับเพราะว่าข้างในอากาศร้อนมากนะครับถ้า ตอนเที่ยงๆเนี่ยก็คือจะเหี่ยวเลยแต่ว่าตกเย็นมามันก็กลับมาตึงฉึ่งเหมือนเดิมพี่น้องเป็นกาเลียอยู่เลยนะครับ นะแขนงที่จะไว้ก็คือเดี๋ยวจะลองนับให้ดู อย่างเช่นแบบนี้นะฮะ1 1นะฮะก็คือไม่เด็ด2 3หลังจาก3ไปก็คือจะเด็ดอีก 5-7 วันนะครับตอนนั้นก็จะเป็นคะน้าเห็ดหอมพี่น้อง คะน้าเห็ดหอมเดี๋ยวพามาดู ต้นอื่นๆบ้างนะฮะส่วนสายพันธุ์นี้นะครับ ข้าว F6 นะครับตอนนี้ปลูกมาถึง F6 กันแล้วนะครับ จากที่ซุ่มปลูกอยู่ นะฮะ ก็คือต้นสม่ำเสมอกันดีพี่น้องเนี่ยเห็นไหม ลำต้นใหญ่อวบข้อสั้นนะครับถ้าเปรียบเทียบกับ พันธุ์ไข่ทองคำเนี่ยก็คือข้อเขาจะยืดจำนวนใบใกล้เคียงกันนะครับแต่ข้อเขายืดเขาสูงนะครับพวกนี้จะหนีไวรัสได้ดีนะครับส่วนต้นนี้ไข่ทองคำเหมือนกันแต่ว่า เป็นพันธุ์หวานกรอบนะครับเนื้อส้มผิวเรียบสีทองนะฮะก็คือเนี่ยฮะเป็นไวรัสเห็นไหม ผมเก็บไว้ให้ดูนะครับแล้วก็ถามว่าหายไหมหายนะครับ เดี๋ยวมาดูต้นไวรัสที่อีกต้นหนึ่งบ้างที่ผมจะพามาชมนะครับน่าจะได้ความรู้นะครับ ถามว่าผมหายไม่หายนะครับผมก็จะเน้นน้ำหมักนะครับ แล้วก็ลมควันเดี๋ยวพี่น้องเดี๋ยวเพราะว่าไม่ใช้ยา มันยากนะครับสำหรับการไม่ใช้ยานะครับ ถ้าใช้ยานะครับเขาก็คือเขาจะถอนทิ้งแล้วก็ลงยานะครับเพื่อ กำจัด แมลงปากกัดต่างๆที่อยู่ไม่ว่าจะเป็นเพี้ยบีขาวนะครับเขาก็จะให้ยาไปแต่ผมเนี่ยค่อนข้างจะทำยากเพราะว่าผมไม่ใช้ยานะฮะผมก็จะลมควันหรือว่าใช้น้ำหมัก พ่นพี่น้องก็จะช่วยในระดับหนึ่งหายแต่ว่า ข้อเสียของเขาก็คือต้นเขาเนี่ยจะไม่โตมากเพราะว่า ช่วงที่เขาจเจริญเติบโตเล็กๆเนี่ย ใบเขาสังเคราะห์แสงได้ไม่ดีนะครับ ก็จะทำให้ช่วง เบบีของเขาเนี่ย ผ่านมาด้วยวิกฤตอันเลวร้ายอันโหดร้ายพี่น้อง มันก็เลยแบบว่าไม่โตถามว่าติดลูกไหมถ้าปล่อยไปเรื่อยๆคงติดลูกนะครับ หายเพราะว่าน้ำหมักเรานี้ก็จะมีธาตุอาหารครบนะครับ ระบบปลูกของเราก็จะไม่ใช้ยานั่นแหละอย่างที่ผมพูดนั่นแหละถ้าเปรียบเทียบนะครับต้น สูงแล้วนะฮะต้นนี้ยังไม่สูงเท่าไหร่เนี่ยเห็นไหม ก็คือข้อเสียเนี่ยครับเขาจึงขนออกแต่ว่าผมอยากทำคลิปผมก็เลยเก็บไว้นะครับสลอเก็บไว้นะครับถ้าให้ดีนะครับก็อาจจะเหมือนพวกพี่ๆที่เขาบอกนั่นแหละคือถอนแต่ว่าในกรณีศึกษาก็ ผมอยากให้คุณเห็นว่ามันหายแต่ว่ามันอาจจะไปแปดต้นอื่นพี่น้องเนี่ย ตอนนี้ก็เป็นนะครับเนี่ยแล้วก็หาย ถ้าปลูกเพื่อการค้านะครับไม่ควรเก็บไว้ควรเอาทิ้ง ควรถอนทิ้งนะครับ แต่ผมก็ไม่ได้ลงยาอยู่แล้วนะครับผมก็เลยโอ้ วัดกันดูพูดไปก็เหมือนบ่นนะครับไปดูเรื่องต่อไปเลย นั่นก็คือ แตงโมลอยฟ้าของเรานะครับ ปกติเนี่ยผมจะไว้2เถาก็คือคู่ไปแต่รอบนี้ผมไว้3เดี๋ยวค่อยมาดูว่าผมจะ ไว้กี่ลูกนะครับ ตอนนี้ก็แบบนี้นะครับ วิธีเด็ดยอดนะครับ ผมเนี่ยก็คือผมเด็ดยอดไปแล้วอยู่ไหนยอดมัน ไม่ใช่ยอดมันยอดแตงโมนะฮะก็คือเด็ดยอดไปก็จะแตกแขนงขึ้นมาใหม่นี่ไง ผมก็จะเลือกเอา3แขนงหรือว่า3เถา นะครับตอนนี้ถ้าเขาตั้งตัวแบบนี้จะเลื้อยได้เร็วมากนะครับ เลื้อยได้เร็วมากส่วนคาวเมล่อน F6 นะครับก็ไม่รู้ว่าจะออกมาเป็นเนื้อสีเขียวหรือเนื้อสีส้มเด้อพี่น้องเด้อ ก็ปลูกไว้ทดลองไว้กินนะครับบางลูกก็อร่อยบางลูกก็ไม่อร่อย คำว่า F2 นี่ก็แปรปรวนมากอยู่แล้วครับ3ก็ยิ่งหนักเลยนะครับเมล็ดพันธุ์จากช่องพี่ตู่โปรเจกต์ Easy นะครับ ตอนนั้นส่งมาให้ F3 2 Generation แล้วก็ F4 นะครับผมก็ปลูกเริ่มจาก F4 ไปเลยนะครับส่วนเมล็ดก็ยังเก็บไว้อยู่แช่ตู้เย็นไว้นะฮะยังเหลืออันนี้ก็คือจะปลูกผักอีตู่แซมไปพี่น้องตรง หัวสุดเนี่ยก็เป็นสลัดแล้วก็ผักอีตู่เพิ่งลงไปนะครับติดแล้วล่ะพี่น้องก็คือปลูกได้ 2-3 วันแล้วหลังจากนี้ก็จะงามสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ต้องลาไปก่อนนะครับในคลิปหน้านะครับสำหรับใครที่อยากปลูกผักในกระถางนะครับผมก็ปลูกไว้นะครับเดี๋ยวรอให้มันโตผมจะได้รวบรวมเก็บข้อมูลวิธีการปลูกปรุงดินยังไงนะครับมาฝากพี่น้องทุกคนนะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ลาไปก่อนนะครับเดี๋ยวเจอกันเร็วๆนี้นะครับสำหรับคลิปหน้าผมปอน Farming Thailand นะครับสวัสดีครับอย่าลืมไปกดเพจเด้อจะได้แจกสายพันธุ์คะน้ายักษ์นะครับเดี๋ยวจะหาพันธุ์ต่างๆมาแจกให้พี่น้องเด้อส่งฟรีบ๊ายบายสวัสดีครับ เสร็จงานแล้วครับ เลิกงานแล้วครับ กลับบ้านได้ครับเสร็จแล้วครับ
โอ้พระเจ้าจอร์จมันยอดมาก